เป็นไงบ้างครับนัดเปิดสนามกับ3แต้ม
ก็ดีใจครับที่ช่วยทีมแล้วก็เห็นพี่ๆทุกคนพาทีมคว้า3แต้มได้ในแมตช์นี้ครับ
ครับผม ช่วงท้ายเกมจันทบุรีบุกเราหนักเลยตอนนั้นเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ ก็ รู้สึกกังวลแหละครับแต่ว่าก็ต้องช่วยชมกองหลังแล้วก็พี่กองกลางที่ช่วยกันเล่นเกมรับแล้วก็อดทนที่จะป้องกันประตูไม่ให้เสียประตูได้ครับ
ครับผมสนามแห่งใหม่หญ้าใหม่เป็นไงบ้างฮะวันนี้
ก็ได้มาซ้อมประมาณ3วันได้แล้วครับก็ปรับตัวได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคครับสนามก็ดูสวย ด้วย
สนาม ฝนตกก็ยังไม่แฉะนะ
ใช่ใช่ครับ
ฮะมองไงบ้างฮะ
ก็มีส่วนแหละครับตอนแรกในใจเห็นฝนมาตกหนักก็คิดว่าจะมีอาการน้ำขังหรือเปล่าแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับไม่มีอาการไม่บอลเคลื่อนที่ได้ปกติ
คิดว่า สนามแห่งนี้จะทำให้เกมเหย้าเราแข็งแกร่งขึ้นไหมเอ่ย
ก็ครับก็ต้องฝากแฟนบอลเข้ามาเชียร์แหละครับถึงจะ ดูฮึกเหิมดูแข็งแกร่งขึ้นยังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับแฟนบอลแล้วก็ ผลการแข่งขันในบ้านทุกๆนัดด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ